นี่นะคะ เราเก็บยอดมันหวานได้เยอะเลย เดี๋ยวเก็บไปฝากพี่ๆด้วย ยอดมัน มันแก้ว มันหวาน ยอดแบบนี้นะคะ ยอดอ่อนๆเลย นี่นะ นี่ เยอะเลยนะคะ ยอดมัน ไม่ต้องกลัวเขาจะไม่ติดหัวนะคะ ติดนะ เด็ดแบบนี้ทุกปีก็ได้กินหัวทุกปี เสียงนกอะไร เสียงนก นกร้อง นี่นะคะ เก็บยอดมันหวานญี่ปุ่นไปแกงนะ ถ่ายพี่พี่พรเลย นี่นะคะ ยอดมัน สวยสวยเนาะ นี่ กำลังไต่ ยอดสวยๆ เดี๋ยวจะเก็บนะ เก็บเก็บเก็บ นี่ค่ะ ยอดมันสวยๆ อวบอ้วน อ่อน นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ เราเก็บ
เอาบะเขือให้หนุดมันต้น
น้ำใสไหลเย็น
จะเอาอะไรมั่งห่อแอนห่อ ยอดไอ้นี่เอาไหมเอาไปกินไหม
แปลงหนึ่งแปลง แปลงใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเก็บยอดไปแกงก่อนนะคะ นี่นะคะ เราจะเก็บยอดแบบนี้ นี่นะคะ คนเหนือเขาจะ ชอบกินแกงยอดมันหวานแบบนี้นะคะ ยอดอ่อนๆนี่นะ เด็ดค่ะ แกงใส่ปลา แกงส้มนะคะ แกงส้ม นี่ เดี๋ยวเราจะ เก็บยอด ยอดมันหวานญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราจะมา เก็บยอดมันหวาน เอาไปแกงใส่ปลานะคะ เยอะมากเลย งามงาม นี่นะคะ ยอดมันหวานแกงได้นะคะ คนทางเหนือ คน คนเหนือจะรู้จักวิธีกินเนาะ แกงส้มนะคะ แกงใส่ปลาเนาะ แล้วก็โรยด้วย ยอดอ่า แมงลักเหนือกอมก้อนะคะ โอ้โห <laughs> พี่พรจามตลกตลก นี่นะคะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเอ่ย
เสือเข้าจมูก
<laughs> เก็บยอดมันหวานก่อนนะคะ นี่
นี่เอาลูกนี้พอดีเหรอพี่ก็ไม่รู้หรอก <laughs> พอดี
โอ้โห
ตรงตรงตรงนี่เด้อ
แตงโมน้อย นี่นี่นี่
เออลูกนี้พอดีว่ะแอมอย่าให้หล่นนะแตกเปลือกมันบางบางอ่ะ โอ้ยหนอน
<laughs>
นี่
อืม
หนอน
นู่น อืม
เอาฟักทองไปกินไหม ฮะเอาไหม
ฟักทอง
เออ
อ๋อมันแก่แล้วเหรอพี่พร
เออแก่แล้วเพราะว่าเขียนเบอร์มันไว้ด้วย
อ๋อ
มันเบอร์ไอ้สี่สิบสี่สิบวันหรือสี่สิบห้าวัน
อ๋อ ลูกลูกหนึ่งค่ะพี่พรเอาลูกหนึ่งก็ได้
หื เดี๋ยวพี่เอาดูดิลูกมันไม่เห็นบวบ
บวบ
ลูกใหญ่ๆอ่ะ
บวบน้อย บวบ บวบกำลังงาม นี่นะคะ ใครสนใจบวบ อือหือ ใบเผือก
พี่เพิ่งปลูกปีแรกแล้วเนี่ย
ใบเผือกงามงาม
เออเพิ่งฮัซิเมติก็ให้
งามเลยพี่พรเนี่ย
ไอ้ตะลุงนั่นไปให้ไอ้นั่นไงให้หัวมันมาไงหัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม ถ้ามันเนี่ย เดี๋ยวจะลองเอาไป เดี๋ยวไปโพสต์ขายดู อืม ดูนะคะ ใบเผือกสวยๆ ใครจะสั่ง ซื้อได้นะคะ ใบเผือก ใบเผือก ญี่ปุ่นนะคะ งามงาม เผือกก็ชอบ เขาชอบน้ำ ข้างล่างมีน้ำ
แต่เปลือกมันชอบน้ำเนาะ
เขาก็เลยโตเขาก็เลยโตดีเนาะ
อ๋อ พอบ่
อืม
ฮะ
ใส่
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่รู้กันนะอยาก
อืมมาเก็บถั่ว อุ้ยถั่วสวยๆถั่วแดง ฝักยาวเนาะ
ยาวแล้วเนาะให้มันเลื้อยลงมาอย่างนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะมันจะไม่สวยไง
ยาวยาว นะคะ วันนี้เรามาเก็บถั่ว
ถ้าเรามาทำโยงๆไปเลยถ้าเราไม่ตัดใบออกมันก็จะพันอยู่กับใบมันไง เนี่ยเหยียบตรงกลางเด้ออย่าเหยียบเบี้ยถั่วทั้งดูกเด้อ
อืม โอ้ อะดูเด็ดไม่เป็นไหม
ดากดาก ฮะ
<laughs> หัก
น่าคุณเลยเนาะ ต้องเก็บ
อืม
เด็ดตรงหัวมันไง หัวมันสีแดง
เอา ร่วง
ถ้าไม่มีสีม่วงก็มีมีสีม่วงไหมพี่ขัดวะ เนาะ
อืม อ๋อจะเอาแต่สีเขียว
ถ้าไม่มี ก็บอกจะเอาแต่สีเขียวโอ้ย
อืม
มาปลูกกินเอาเองซะสนอก นอกเอียนมากไหม
ชอบนะสีสีนี่มันหวานดีกรอบดี สวยสวย
เนี่ยถ้าเราไม่เด็ดอย่างนี้มันจะเป็นอีกมันจะเป็นอีกอันรุ่นหนึ่งนะแต่ไม่พี่ไม่ให้มันเป็นไง
อ๋อ
มันจะมันจะผอมแล้วตูดมันจะรีบไงเข้าใจไหมถ้าถ้าให้มันเป็นอย่างนี้นะ
มันจะดอก อ๋อ ค่ะ
ตูดมันจะรีบไง
อ๋อ ฝักไม่สวย
ต้องหักอย่างเงี้ยเนี่ยหักอย่างเงี้ยเนี่ยหักอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
เออหักออกเลยไง
ให้มันออกนี่ใหม่เลย
เออให้ไม่ให้มันเป็นไงถ้ามันเป็นแล้ว
อืม
ลูกอื่นมันจะตูดรีบไงตูดมันจะไม่ป่องไง
อืม
อืม
อ่า
คนสวนคนสวน
เป็นส่วน
นี่ไงกะเพราเอามาหว่านอีกแล้ว
อืม ถั่วแดง ถั่วดำ นี่นะคะ ถั่วเรา
เก็บแล้วเมื่อเช้า ดูอีกแล้ว หนอนเจาะแล้วน่ะไอ้สองสามหลุมน่ะไม่ขึ้น <laughs> เอา
<laughs>
เห็นไหมใบมันไม่มีใช่ไหมพี่ตัดออกไง
อืม
อืมถ้ามันมีใบมันจะไปมันจะไปงออยู่ตรงใบมันอย่างเงี้ยลูกมันจะไม่สวยไง
อืม
อืม
นุชสั่งใช่ไหม สั่งด้วยใช่ไหม ถั่ว
ฮะ
นุชเอาถั่วด้วยเหรอคะ
โอ้มันสั่งถั่วด้วย ที่เด็ดไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ
อยู่บ้านเนี่ยตั้งสองโลสามโลไม่เห็นนะสองโลมั้ง สองโลกว่าสามโล สามโลที่สี่โลดิเห็นมันพอมันสี่หมัดเนาะหมัดละหมัดละเจ็ดแปดขีดนี่ แต่มันก็อร่อยนะเนี่ยถั่วเนี่ยนะกินได้เลยเมื่อวานนี้ที่เอาไปผัดใส่นั่นเลย
ทำถั่ว ผัดถั่ว โอ้ย สีเขียวฝั่งนี้เป็นสีเขียวนะคะ
เอาเข้าไปในโพรงสิ
อันนี้ฝั่ง
เย็นดีจะตาย
ฝั่งถั่วเขียว
ถ้าพี่เก็บพี่จะเก็บในโพรงมันนั่นแหละมันร้อนไงถ้าตอนกลางวันนะ
ฝั่งนี้ถั่วแดง ฝั่งนี้ถั่วแดง
กลางวันก็ไม่ค่อยมาหรอก
ฝั่งนี้เป็นถั่วเขียวฝักเขียวนะ
อืม นู่นละบ่ายสามนู่นเลยถึงจะเข้า
สวยมาก
ถึงจะเข้าสวน เห็นไหม
อืม งามงาม
เอองาม อืมเขาไปฝุ่น
เหรอ
ที่ไม่เห็นไงเก็บ
เก็บไว้แล้วเหรอพันธุ์มัน
ย่างไงเลย พันมันเอาไว้ทีหลัง
อ๋อ
อืม ลูกใหญ่อย่างเงี้ยเขาไปตำส้มตำนะ
อืมไปตำส้ม
เย็บเป็นปะ
จัก <laughs> ดึง
ดึงขึ้นดึงขึ้นเลยเนาะโอ้ย
ดึงเอาเอา เดี๋ยว
เอาดิดิ
เดี๋ยวหนูเข้าไปข้างในนะ
เอาใส่ลูก
อืม
ไหนล่ะ
ป้าโถ นี่นะคะ เรามาเก็บถั่วเด้อ ระยงระยาง
งามขนาดเอานี่นี่นี่ลูกนี่นี่แบบนี้ อืม ตายเอาเอาหอบ
งาม
เอาหอบเดี๋ยวพี่เก็บให้เอา
อ่ะ
หอบแค่นี้แหละเออเอา
โอเคอ่ะ
ตาย
เอา เอาเอาเอา
เก็บที่มันได้เยอะไง
เหยียบถั่ว ดอกอะไรนะเนี่ย สวยเนาะ หลากหลายสี แวะมาสวน พี่สาวนะคะ อันนี้เป็น ถั่วลิสง นี่จะปลูก ถั่วลิสงนะคะ แล้วนั่นข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวเป็นแนวเลย นี่นะคะ ถั่วลิสงเยอะเหมือนกันสองสามแปลงนะ นี่นะคะ สวยงาม ภูเขาล้อมรอบนะคะ มีโอฮาก้าด้วยนะคะ ฮวงจุ้ยของญี่ปุ่นเขานะ มีน้ำไหลผ่านนะคะเนี่ย ร่องน้ำไหลผ่านหน้าสวน น้ำอุดมสมบูรณ์